สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับที่รับชมช่องของบ้านไทรนะครับ วันนี้ปั๊มผมเสียครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมที่มีปั๊ม ดี ซี เนาะ ยี่สิบสี่โวลต์ครับ ก็ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์เนาะ สามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ครับของผมเนี่ยมันเป็นปั๊มสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ เป็น ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตอนนี้มันเสียครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาซ่อมอวิธีการซ่อม ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่จริงแล้วผมก็ถอดไปบางส่วนแล้วเพื่อเช็คดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมา ทำเดี๋ยวก็ ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจในการซ่อม สำหรับท่านที่มีปั๊ม ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์ ที่มันเป็นแปลงถ่านนะครับเน้นย้ำว่ามันเป็นแปลงถ่านครับตัวนี้ ปั๊มที่เป็นแปลงถ่าน มันจะมีราคาถูกแต่ว่ามันก็ต้องซ่อมบ่อยครับต้องเราต้องเปลี่ยนแปลงถ่านเรื่อยๆเนาะมันก็เลยเสียเวลานิดนึง แต่ถ้าจะให้ดีแล้วท่านผู้ชมก็ไปหาซื้อปั๊มที่มันเป็น ไร้แปลงถ่านเขาเรียกว่าปั๊ม brushless นะครับ ราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าเป็นขนาดนี้นะครับถ้าเป็น brushless ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สามพัน บาทนะครับตามท้องตลาด Lazada อะไรก็มีครับแต่ว่าถ้าเป็นแปลงถ่านเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงถ่านบ่อยๆครับถ้าหากว่าปั๊มมันไม่ทำงานปุ๊บเราก็ต้องมาเช็คแปลงถ่านก่อนนี่ครับวิธีเช็คก็คือนี่ครับไอตัวนี้มันจะเป็นฝาฝาครอบกันฝุ่นเข้านะครับถอดตัวนี้ก่อนครับโดยการ ใช้ไขควงแงะครับตัวนี้มันจะไม่มีน็อตยึดเนาะเราต้องใช้ไขควงแงะอย่างนี้ครับนี่แงะแงะออกเลยครับ ป้าบ นี่ครับ พอเราแงะออกเสร็จเนี่ยมันก็จะมีใบพัดครับนี่ใบพัดระบายความร้อนตรงนี้ก็ต้องถอดใบพัดความระบายความร้อนมันจะไม่มีน็อตยึดนะครับก็ใช้มือดึงออกมาเลยครับเนี่ยดึงออกมาครับ ต่อไปเราก็จะมันก็จะมีน็อตยึดสามตัวครับตรงนี้เนาะมันจะเป็นน็อตเบอร์แปด น็อตเบอร์แปดครับก็ใช้ประแจเนาะใครที่มีประแจเบอร์แปดก็เอามาเนี่ยครับขันออกครับ เวลาขันเราก็ต้อง mark จุดตรงนี้ด้วยนะครับว่าตรงนี้มันเป็นจุดข้างบนเนาะ mark จุดให้รู้ว่าจุดนี้เป็นเป็นมันเป็นจุดข้างบน เนี่ยครับ เนี่ยเป็นขีดอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ ถอด น็อตออกเลยครับสามตัว นะ ปึ๊บ ถอดน็อตออกสามตัว เนี่ยครับ น็อตออกแล้วนะครับน็อตออกแล้วเราก็ไปหา อะไรก็ได้ครับมาเคาะ อย่างเช่นเนี่ยครับตัวนี้ครับ ก็ค่อยๆเคาะนะครับค่อยๆเคาะมัน เคาะอย่างนี้ครับ เคาะทั้งสองด้านก่อนครับค่อยๆเคาะ อ่าเคาะพอมันหลุดแล้วนะครับนี่ หลุดแล้วครับ พอหลุดแล้วมันก็จะมีตัวเขาเรียกว่าซองใส่ อ่ามันจะเป็นซองใส่ แปรงถ่านนะครับซองใส่แปรงถ่านมันจะมีน็อตล็อกแต่ละข้างอยู่สองตัวครับ อ่าผมก็ใช้ไอ้ไขควงเหมือนเดิมครับ ไขออกมา ไขมันออกมาเลยครับพอไขออกมาเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีลักษณะอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับเนี่ย มีลักษณะอย่างนี้ข้างในตัวนี้มันก็จะมีสปริงครับ มันจะมีสปริงดันครับ อ่ะเดี๋ยวก่อน อ่ะโดยปกติแล้วมันก็จะมีสปริงอยู่ข้างในครับนี่ มันจะมีสปริงอยู่ข้างในตัวหนึ่งนี่ แต่ตอนนี้ผมถอดมาแล้วแต่ว่า ตอนที่ผมจะใส่เข้าไปคืนเนี่ยผมก็นึกได้ว่าเอ๊ะน่าจะทำคลิปนี้เพื่อบอกกับท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่รู้วิธีการซ่อมนะครับก็เลย เอา โทรศัพท์เนี่ยมาถ่ายขั้นตอนในการทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่ครับ อย่างนี้ เนาะพอถอดมันจะมีสองข้าง ถ้ามันหมดนะครับลักษณะของ เอ่อแปรงถ่านมันหมด มันก็จะมีลักษณะอย่างนี้ คือมันจะด้วนๆไปเลยครับพอมันด้วนๆอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ไอตัว มอเตอร์มันจะหยุดทำงานครับมันไม่ทำงาน เนาะจนกว่าเราจะเปลี่ยนตัวนี้ แปรงถ่านสำหรับ มอเตอร์ ดี ซี เนาะ นี่ครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่ครับเนี่ยตัวใหม่ก็ใส่ตัวเก่าทิ้งไปเลยครับไม่มีประโยชน์ตัวใหม่เราเอามาใส่อย่างนี้ครับ ใส่เสร็จอ่าใส่เสร็จเราอย่าเพิ่งล็อกตัวนี้นะครับตัวนี้ พอเราใส่เสร็จเราล็อก เราขันน็อตนี้ขันให้มัน หลวมๆไว้ก่อนไอตอนใส่มันจะใส่ง่ายครับ คอยดูนะครับนี่ใส่หลวมๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยัด ยัดไอไอฝั่งสายนะครับเข้าไป เข้าไปข้างในก่อนนี่โดยลักษณะอย่างนี้ครับยัดเข้าไปข้างใน นี่ครับ แล้วเราก็เอามันเข้าไปข้างในอย่างนี้ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับแล้วผมก็ทำคลิปคนเดียวด้วยก็ไม่มีคนถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู เรายัดเข้าไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวก่อน คือในขั้นตอนการยัดอ่ะมันจะยากพอสมควรครับ อ่าเราจะต้องระมัดระวังตอนยัดนี่แหละ อ่าพอยัดเข้าไปแล้วก็ใส่น็อต ใส่น็อตล็อกครับ ใส่น็อตล็อกให้เหมือนเดิมอะที่เราถอดออกมา หาประแจก่อน มันจะใส่ยากนิดนึงเพราะว่ามันแคบครับ มุมมันจะแคบมาก เราต้องเล็งให้ดี ไม่ได้ละ เดี๋ยวเราจะต้องหา ไขควงที่มันพอดีครับ เพื่อไม่ให้มันหลุด ข้างในมันจะมีสนามแม่เหล็กครับท่านผู้ชม พอมีสนามแม่เหล็กก็เนี่ยมันจะดูด มันจะดูดแล้วมันก็จะทำให้เราใส่ยาก แต่ถ้าเราใส่ได้ข้างเดียวแล้วมันก็จะง่ายแล้วครับ เพราะว่ามันมีจุดยึด อ่ะตอนนี้ผมใส่ได้ข้างเดียวแล้ว คราวนี้มันก็จะเริ่มง่ายแล้ว ไอ้รูข้างล่างเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น เนาะ เพราะว่าเรามีมืออีกข้างหนึ่งคอยประคองช่วยแล้วตอนนี้ ตอนใส่ระวังนิดนึงครับ เพราะว่ามันมีสนามแม่เหล็กเนาะ มันก็จะดูดน็อตเราเข้าไปใน ในเอ่อ ใน ข้างใน ข้างในมอเตอร์นะครับ แล้วเราก็จะเอามันออกมายาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยประคองให้ดี ต้องเล็งรูนิดนึงครับ อ พอมองเห็นรูแล้วเราก็จะ จะกะระยะถูกว่าจะใส่น็อตตรงไหน อ่าครับ ตอนนี้ก็ได้น็อตทั้งสองข้างเลยครับ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งล็อกให้มันแน่นครับ พอเรานี่เราก็ทำหลวมๆไว้แล้วเราก็จะกดตูดของไอตัว ซอง กดตูดของไอตัวซองอ่า ใส่ แปรงถ่านเข้าไปให้มันสุดครับ แต่ว่าเราต้องเล็งนะครับไอตัวแปรงถ่านเนี่ยเราต้องเล็งให้มันตรงครับ ถ้าเราเล็งไม่ตรงแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันเฉียงมันเอียงครับ มันจะกินข้าง พอมันกินข้างหนึ่งครับ มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานไอตัว มอเตอร์เนี่ยไม่ดีแล้วก็มันจะทำให้ แปรงถ่านเนี่ยหมดเร็วมาก นี่ครับขันเข้าไปแล้วผมยังไม่ขันทั้งหมดนะครับผมจะต้องใส่ตัวนี้ก่อน นี่ครับวิธีการใส่ของตัวนี้ก็คือว่า อ่านี่ครับ อ่าตอนนี้น็อตผมหายครับ น็อตยึดผมหายแล้ว น่าจะเข้าไปอยู่ข้างในรู นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำงานครับมันจะต้องมีอ่า มันจะต้องมีพวก ถาดพวกอะไรมารองครับไม่งั้นอุปกรณ์เราจะหายเพราะว่าอุปกรณ์มันเล็กเนาะอันนี้ผมไม่ได้เตรียมมาปกติเราจะต้องเตรียมนะครับ เมื่ออุปกรณ์มันเล็กเนี่ยมันสามารถเข้าไปในรูเล็กรูน้อยแล้วมันก็จะทำให้เราต้อง ต้องหาต้องอะไรยุ่งยากมากครับ นี่เห็นไหมครับ เล็กมากเลยหาแทบไม่เจอครับดีนะที่มันยังอยู่ไม่งั้นแล้วก็จบเลยครับ อ่าอันตัวนี้เขาเรียกว่าซองใส่ อ่าแปรงถ่านครับตัวนี้ก็คือแปรงถ่านสำหรับอ่ามอเตอร์ ดี ซี เนาะ วิธีการใส่ครับก็คือว่าให้เราใส่ ในลักษณะอย่างนี้ครับ นี่เอาตูดที่มันมีสายครับเข้าไปก่อนเนาะ แล้วก็ ไปล็อกเข้ากับตัวสายที่มันมาจากมอเตอร์ นี่ครับ พยายามเอาสายของ แปรงถ่านเนี่ยไว้ข้างบนสายของมอเตอร์ครับเวลาเราขยับ มันจะได้ง่ายเนาะ เวลาเราขยับปรับแต่งมันจะง่าย เนี่ยครับ ใส่น็อตเข้าไปครับ ใส่น็อตเข้าไป ใส่ตรงรูมัน รูน็อตล็อกยึด ยึดอย่ายึดอย่าเพิ่งยึดแน่นครับเพราะว่าเราต้องขยับตัวนี้ก่อนเนี่ยต้องพยายามให้มันขยับอย่างนี้ได้ก่อนครับ เราอย่าไปยึดแน่น ไม่งั้นมันจะขยับปรับแต่งลำบากครับเนี่ย พอเราใส่อย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บ อย่าลืมใส่ นี่ครับสปริง สปริงมันเป็นตัวคอยดันให้ไอตัวแปรงถ่านขยับเข้าแกนของมอเตอร์เพื่อให้มอเตอร์หมุนนะครับ นี่ครับใส่ไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ เราก็จะยึดน็อตเข้ากับแกนมอเตอร์แล้ว นี่ครับเตรียม อ่าน็อต แล้วก็นี่เลยครับ ยัดเข้าไป ผิดพลาด อย่างแรงอ่าพลาดไม่เป็นไรแก้ไขได้ครับ นี่ครับ มันจะยากนิดนึงครับท่านผู้ชมเพราะว่าช่องมันเล็ก ใช้สองมือประคองครับ ไม่ได้ครับพลาดอีกแล้ว อืม คือถ้าคนไม่เคยทำจะยากมากครับพอดีผม เนี่ยขนาดผมเปลี่ยนมาบ่อยแล้วผมก็ยังทำยากเลย นะครับเพราะถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่ ไม่เคยทำนะครับจะจะค่อนข้างจะยากนิดนึงเนาะ ยิ่งคนที่ไม่มีความรู้ด้านช่างด้วยแล้วเนี่ย โอ้ แย่เลยครับ น่ะ อยู่ดีๆน็อตผมหายไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ย อืมร่วงไปทางไหนเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับพอฉุกละหุกปุ๊บน็อตหายไปหนึ่งตัวอีกแล้วครับ เออ เนี่ย คราวนี้ก็มาหาน็อตตัวเล็กๆกันครับท่านผู้ชมครับ อืม แย่เลย น็อตหาย เนี่ยพอใส่ได้น็อตก็หายครับท่านผู้ชม สกรูเล็กด้วยหายากมากๆครับถ้าอยู่ในดงของ พงหญ้านี่แล้วด้วยโอ้โห รับรองได้ครับ หายากมาก เอ๊ หายไปไหนเนาะ เนี่ยครับมันจะประมาณนี้เลยผมถึงได้บอกว่า อ่ามันจะต้องมี ไอ้ ถาด ไว้สำหรับ ใส่พวกอ่าสกรูเล็กๆเอาไว้ไม่งั้นเราก็จะหากันไม่เจอครับ ผมไม่รู้ว่ามันร่วงเข้าไปในนี้หรือเปล่า ถ้าร่วงไปใน ข้างในงานงอกเลยครับท่านผู้ชม ไม่น่าร่วงไปข้างในมันจะต้องร่วงฝั่งนี้แหละครับ เนี่ยถ้าหาไม่เจอผมก็ใส่ตัวนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ย นี่แหละ อืม แย่แล้ว อ่า ไปทางไหนเนาะ เจอแล้วครับท่านผู้ชม มาอยู่ข้างล่างข้างใต้นี่ครับ เนี่ยครับโอ้ ตัวเล็กๆเนี่ยครับความยากลำบากมันจะอยู่ตรงนี้แหละถ้ามันร่วงลงไปเนี่ยมันจะหายากมาก นี่ได้ล็อกแล้ว ล็อกเลย เนี่ยครับล็อกหลวมๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะดันไอตัว ซอง ดันตัวซองใส่ แปรงถ่านเข้าไปแล้วเราก็ค่อยๆล็อกครับ เมื่อเราล็อกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดู เมื่อล็อกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเช็คดูว่ามันได้ฉากหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ได้ฉากมันจะทำให้ ตัวแกนมันจะกินแปรงถ่านเนี่ย เขาเรียกอะไรกินกินข้างหนึ่ง พอมันกินข้างหนึ่งเงี้ย มันจะทำให้แปรงถ่านหมดเร็วครับถ้าไม่ไม่ได้ฉาก ต้องเล็งก่อนครับ โอเค เมื่อเล็งแล้วมันได้ฉากครับเราก็จะล็อกมันเลยครับ อ่าก่อนอื่นครับต้องใส่ให้มันแน่นก่อนครับ เมื่อได้ฉากแล้วเราล็อกเลยครับ ล็อกให้แน่นนะครับ เนี่ยครับต้องล็อกให้แน่นเลยครับถ้าล็อกไม่แน่นมันถ้ามันขยับมันหลวมเนี่ย มันก็จะไปมีผลกับการกิน กินข้างของแปรงถ่านนี่ครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องแน่นครับ แล้วก็มาล็อกไอ้ตัวที่จับยึด จับยึดสายไฟที่เราเมื่อกี้เราคลายหลวมเอาไว้ เพื่อปรับแต่งไม่ให้มัน เพื่อปรับแต่งไม่ให้มัน มันยากครับตอนนี้เรา เราได้ที่แล้วเราก็ล็อกให้มัน แน่นให้หมดเลยครับ เช็คทุกจุดเลยนะครับว่ามันจะต้องแน่นถ้ามันไม่แน่นมันจะกินข้างทันทีครับ ตอนนี้แน่นแล้วครับแล้วก็หมุนแกนดูว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับหมุนแกนดู แกน ไม่ติดไม่ขัดอะไรครับ อ่า ถ้าแกนไม่ติดไม่ขัดอะไรเราก็จะต้องใส่ ฝาปิด ตูดของมอเตอร์ครับซึ่งเราก็ได้ทำการ mark ข้างบนไว้แล้วนี่ครับจุด mark ข้างบนเนาะมันจะได้ง่าย เมื่อใส่จุด mark เข้าไปตามจุด mark เราก็ลองใส่ สกรู ดู ว่ามันตรงไหมถ้าไม่ตรงเราก็ขยับครับ ขยับให้มันตรงเนาะ อ่า นี่ครับ ใส่เข้าไปครับท่านผู้ชม นี่ครับใส่สามจุดเนาะ อ่า นี่ครับ บล็อกเบอร์แปดครับ เนี่ยหมุนเข้าไปครับผม เอาให้แน่นครับให้พอแน่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ พอมันตรงจุดตรงอะไรต่างๆแล้วเราก็ ขันแน่นเลยครับ อ่าประมาณนี้ครับ โอเค เมื่อแน่นแล้วเราก็ใส่ตัวระบายความร้อนครับพัดลมระบายความร้อนเนาะ ใส่เข้าไปครับ อ่า นี่ครับ อ่าหมุนดูติ้วติ้วอย่างนี้โอเคครับ แล้วเราก็ใส่ อ่าฝาครอบ กัน ฝุ่นครับเนี่ยใส่เข้าไปเลยประกอบอย่างนี้ครับ โอเค แค่นี้ถือว่าเรียบร้อยครับลองเช็คดูว่ามันทำงานหรือเปล่าครับตอนนี้มันยังพอมีแดดให้เรา เช็คอยู่ อ่าโดยการเสียบอันนี้ครับอ๋อผมลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าก่อนที่เราจะทำงานเราต้องถอดปลั๊กไอตัว อ่า ส่งไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์ออกก่อนนะครับแล้วเวลาเรา อ่าประกอบเสร็จเราก็มา test ดูว่ามันทำงานไหม อ่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับตอนนี้มันแดดมันไม่ค่อยมีตอนนี้มันทำงานแล้วครับ เนี่ยครับ อ่าแสดงว่า ถ้าหากว่าใครมีปั๊มอ่า ดี ซี แบบมีแปลงถ่านนะครับถ้าหากว่าปั๊มมันมันไม่ทำงานก็ให้มาเช็คดูที่แปลงถ่านข้างหลังครับว่ามันหมดหรือไม่หมดเนาะบางบางทีตกใจว่าเฮ้ยมันเสียแล้วที่จริงมันไม่เสียครับ แปลงถ่านมันหมดครับเปลี่ยนแปลงถ่านแปลงถ่านถ้าซื้อใน Lazada ก็จะอยู่ที่ ตัวละ สิบสี่ถึงสิบห้า บาทครับ เนาะมันแล้วแต่ว่าเจ้าไหนเป็นเจ้าไหนเนาะแล้วชุดหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท ถึงสามสิบบาทอ่าหมายถึงว่าคู่หนึ่งส่วนในตัวซองตัวนี้ ผมซื้อมามาในราคาตัวละ อ่าตัวละประมาณสิบสองบาทเนาะเนี่ย ก็สั่งมาจาก Lazada เหมือนกันครับ อ่าคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าสำหรับท่านใดที่ อ่าไม่ไม่ค่อยมีความรู้ในด้านช่างนะครับก็ พยายามจะถ่ายทอดในสิ่งที่ผมรู้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ได้รับชมเนาะเผื่อบางทีแล้วก็เอาไปทำเอาไปซ่อมเองได้ไม่ต้องเสียค่าช่าง อ่า เยอะแยะมากมายเนาะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม